นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มาท่องกุศลติกะกันนะคะ ปฐมชาปฐมบท กุศลธรรมา ธรรมทั้งหลายที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวิต เป็นแต่สภาวะ นิสัตตะ นิชีวสภาวา ซึ่งมีลักษณะไม่มีโทษ ให้ผลเป็นความสุข มีอยู่ สังวิชชันติ ทุติยบท อกุศลธรรมา ธรรมทั้งหลายที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวิต เป็นแต่สภาวะ นิสัตตะ นิชีวสภาวา ซึ่งมีลักษณะเป็นไปพร้อมด้วยโทษและให้ผลเป็นความทุกข์ มีอยู่ สังวิชชันติ ตติยบท อัพยากตาธรรมา ธรรมทั้งหลายที่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ชีวิต เป็นแต่สภาวะ นิสัตตะ นิชีวสภาวา ซึ่งพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงแสดงโดยความเป็นกุศลอกุศล แต่ได้ทรงแสดงโดยความเป็นอย่างอื่นมีอยู่ สังวิชันติ เรามาดูองค์ธรรมกันนะคะว่าองค์ธรรมของกุศลติกมีอะไรบ้างนะคะ องค์ธรรมของปฐมบทได้แก่กุศลจิต ยี่สิบเอ็ด เจตสิก สามสิบแปด ธรรมเหล่านั้นเมื่อจำแนกโดยขันธ์อายตนะธาตุสัจจะแล้วได้ขันธ์สี่อายตนะสองธาตุสองสัจจะสอง ขันธ์สี่คือในเจตสิกสามสิบแปดนั้นเวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์เจตสิกที่เหลือเจ็ดสิบหกเป็นสังขารขันธ์กุศลจิตยี่สิบเอ็ดเป็นวิญญาณขันธ์อายตนะสองคือกุศลจิตยี่สิบเอ็ดเป็นมนายตนะเจตสิกสามสิบแปดเป็นธรรมายตนะสองคือกุศลจิตยี่สิบเอ็ดเป็นมโนวิญญาณธาตุเจตสิกสามสิบแปดเป็นธรรมธาตุสัจจะสองคือโลกียกุศลจิตสิบเจ็ดเจตสิกสามสิบแปดเป็นทุกขสัจองค์มรรคแปดที่ในปฐมฌานมรรคและองค์มรรคเจ็ดเว้นสัมมาสังกัปปะที่ในทุติยฌานมรรคขึ้นไปเป็นมรรคสัจมรรคจิตตุปาทที่เหลือยี่สิบเก้าเป็นสัจจวิมุตติ องค์ธรรมของทุติยบทได้แก่อกุศลจิตสิบสองเจตสิกยี่สิบเจ็ดธรรมเหล่านั้นธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์อายตนะธาตุสัจจะแล้วได้ขันธ์สี่อายตนะสองธาตุสองสัจจะสองคือ ขันธ์สี่ คือ ในเจตสิกยี่สิบเจ็ดนั้น เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือยี่สิบห้าเป็นสังขารขันธ์ อกุศลจิตสิบสองเป็นวิญญาณขันธ์ อายตนะสองคืออกุศลจิตสิบสองเป็นมนายตนะ เจตสิกยี่สิบเจ็ดเป็นธัมมายตนะ ธาตุสองคืออกุศลจิตสิบสองเป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิกยี่สิบเจ็ดเป็นธรรมธาตุ สัจจะสองคืออกุศลจิตสิบสอง เจตสิกยี่สิบหกเว้นโลภะเป็นทุกขสัจ โลภะเจตสิกเป็นสมุ สมุทัยสัจ องค์ธรรมของตติยบทได้แก่ วิปากจิตสามสิบหก กิริยายี่สิบ เจตสิกสามสิบแปด รูปยี่สิบแปด นิพพาน ธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์ อายตนะ ธาตุ สัจจะ แล้วได้ขันธ์ห้า อายตนะสิบสอง ธาตุสิบแปด สัจจะสอง ขันธ์ห้าคือ รูปยี่สิบแปดเป็นรูปขันธ์ ในเจตสิกสามสิบแปดนั้นเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือสามสิบหกเป็นสังขารขันธ์ วิปากจิตสามสิบหก กิริยาจิตยี่สิบเป็นวิญญาณขันธ์ นิพพานเป็นขันธวิมุตติ อายตนะสิบสอง คือ ในรูปยี่สิบแปดนั้น จักขุปาสาทเป็นจักขายตนะ โสตปาสาทเป็นโสตายตนะ ฆานปาสาทเป็นฆานายตนะ ชิวหาปาสาทเป็นชิวหายตนะ กายปาสาทเป็นกายายตนะ รูปารมณ์เป็นรูปายตนะ สัทธารมณ์เป็นสัททายตนะ คันธารมณ์เป็นคันธายตนะ รสารมณ์เป็นรสายตนะ ปฐวีเตโชวายู วาโย โผฏฐัพพารมณ์เป็นโผฏฐัพพายตนะ วิปากจิตสามสิบหก กิริยาจิตยี่สิบเป็นมนายตนะ เจตสิกสามสิบแปด สุขุมรูปสิบหก นิพพานเป็นธัมมายตนะ ธาตุสิบแปด คือในรูปยี่สิบแปดนั้น จักขุปราสาทเป็นจักขุธาตุ โสตปราสาทเป็นโสตธาตุ ฆานปราสาทเป็นฆานธาตุ ชิวหาปราสาทเป็นชิวหาธาตุ กายปราสาทเป็นกายธาตุ รูปารมณ์เป็นรูปธาตุ สัทธารมณ์เป็นสัทธธาตุ คันธารมณ์เป็นคันธธาตุ รสารมณ์เป็นรสธาตุ ปฐวีเตโชวายู วาโย โผฏฐัพพารมณ์เป็นโผฏฐัพพธาตุ จักขุวิญญาณจิตสองเป็นจักขุวิญญาณธาตุ โสตวิญญาณจิตสองเป็นโสตวิญญาณธาตุ ฆานวิญญาณจิตสองเป็นฆานวิญญาณธาตุ ชิวหาวิญญาณจิตสองเป็นชิวหาวิญญาณธาตุ กายวิญญาณจิตสองเป็นวิญญาณกายวิญญาณธาตุ ปัญจทวาราวัชชนจิตหนึ่ง สัมปฏิจฉนจิตสอง มโนธาตุเป็นมโนธาตุ วิปากจิตที่เหลือยี่สิบสี่ และกิริยาจิตที่เหลือสิบเก้าเป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิกสามสิบแปด สุขุมรูปสิบหก นิพพานเป็นธรรมธาตุ สัจจะสองคือ โลกียวิปากจิตสามสิบสอง กิริยาจิตยี่สิบ เจตสิกสามสิบห้า เว้นวิรตี รูปยี่สิบแปดเป็นทุกขสัจ นิพพานเป็นนิโรธสัจ ผลจิตตุปาทสามสิบเจ็ดเป็นสัจจวิมุตติ ติกะนี้ชื่อว่า อาทิ อาทิ รัตถนามติกะ เพราะอาศัยคำว่ากุศล กุศละที่ตั้งอยู่ในบทแรกเป็นหลักตั้งชื่อ และชื่อว่า นิปปเทสติก เพราะแสดงปรมัตถธรรมทั้งหมดไม่มีเหลือ